เราเดี๋ยวก่อน
ย
เอายังยังอ่ะ
โอ้ยบอยหน้าเป็น blue screen เลยมึงเอา
ก็มันเป็นแบบเนี้ย
เออ นึกว่า
ทำไมชอบแกล้งน้อง
ตกลงในเรื่องอะไรอวตาร
ครับผมเอามา
อ่ะเป็นยังไงกับการร่วมงานกับ Netflix
ครับผมก็ความจริงก็ต้องบอกว่าดีใจมากครับที่เราได้มาเอ่อร่วมอยู่ในโปรเจกต์ของทาง Netflix นะครับผมก็เอ่อความจริงก็จากการถ่ายทำมาทั้งหมดก็ คิดว่ามันจะต้องออกมาค่อนข้างที่จะดีมากๆครับผม
อืมเห็นว่าเรื่องนี้เรื่องเราค่อนข้างจะหนัก
หนักมากครับผมใช่ครับ
หนักยังไงหนักยังไงบ้าง
หนักมากของผมเอ่อของผมเล่นอยู่ในโปรเจกต์ชื่อ Tomorrow and I
คุณอิงอ่ะบอย
ครับ ครับกับพี่อิงครับผมเพราะว่าความจริงอันนี้ก็คือมีเห็นมาแล้วในตัว teaser สั้นๆครับผมก็เล่นเล่นกับพี่อิงครับเรื่องเดียวกับพี่อิงครับผม
อ่า
อ่า
อ่าอ่าก็หลุดเหรอ
พูดได้แค่นี้ฮะ
อ๋อ
มีหน้าเหรอทำไมถึงหยุ ด
Tomorrow and I
Tomorrow and I ครับผมคือเรื่องนี้จะเป็นซีรีส์ที่ประกอบไปด้วยสี่ตอนนะครับสี่สี่แนวนะครับผมก็ผมก็อยู่ในหนึ่งตอนนั้นครับผมแล้วก็เอ่อแต่ว่า
อ่าได้
เรียกว่าอะไรครับแกนแกนหลักของซีรีส์ชุดนี้ก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องของโลกในอนาคตนะครับผม
มันเกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็โลก
ก็ก็เป็นแบบหลายๆมุมมองเลยครับอันนี้ความจริงต้องบอกว่าเป็นเรื่อง
อ่า
ประเทศไทยในอนาคตในหลายๆมุมมองในหลายๆแง่มุมครับผม
อ่าซึ่งเราซึ่งเราพอเราเล่นนะเราคิดว่าอนาคตมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นไหม
เอาสำหรับเรื่องผมก็มันมันมันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วครับอืมคือคือมันคือผมจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบเพ้อฝันนะมันเป็นเรื่องที่มันเป็นการคาดการณ์ได้ว่ามันน่าจะเกิดขึ้นในอนาคต
เอออันนี้คือ อันนี้ของเรามีมีอิงมีบอย
อิงอิงครับผม
บอยอย่ากดดันเราดิ เราก็หลุดเหรอ
<laughs> พูดได้แค่นี้
แล้วจะได้เห็นเห็นบทบาทอันนี้เมื่อไหร่ไงครับผมตัวพี่บอยเอง
เออ
ปีนี้ครับผม
อ่า
แน่ๆคือได้เห็นกันเร็วๆนี้ครับปีนี้แน่นอนครับผมอืม
เพราะอิงบอกว่าเหนื่อยมากหนักมาก
เอาเอาอิงพูดแล้วใช่ไหมเหนื่อยมาก
ใช่
ใช่
ก็อย่างที่อิงบอกเลยครับเหนื่อยมากเหนื่อยมากจริง
เออ ไม่เพิ่มเติมอะไรหรอครับ
เออเมื่อกี้ปกติเราพูดเออเราต้องมาเราต้องมาเหนือกว่าอิงนะ
แล้วของเรา character มันเป็นยังไงคะพี่บอยมันแบบมันว้าวไหมของอิงมันว้าวมากของเรามันเป็นยังไง
ๆของอิงมันก็ว้าวมากของผมก็ว้าวมากครับผม
เออ
เหนื่อยนะเหนื่อยคือเป็นพอพูดถึงการทำงานแล้วกันก็แบบเป็นงานทำงานที่ค่อนข้างแบบ intense เข้มข้นแล้วก็แบบเหนื่อยเหนื่อยมากจริงๆครับ
อันนี้คือถ่ายเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับผม
คือเป็นเรื่องแรกที่จะได้เห็นในฐานะที่พี่บอยอิสระเลยเป็น
เอ่อ ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า
เขาจะเอามีคิวออกไหน
เขาจะ on air เมื่อไหร่ใช่ครับเพราะว่าอย่างตอนนี้ผมก็มีถ่ายภาพยนตร์อยู่เรื่องหนึ่งก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะมาก่อน
ออนเมื่อไหร่
แล้วก็ฝากติดตามหน่อยก็ได้ครับเผื่อแฟน
เอาฝากติดตามยังไงบ้าง
ครับก็ฝากติดตามนะครับเอ่อโปรเจกต์ Tomorrow and I นะครับผมในเอ่อ Netflix นะครับผมก็ได้ชมกันเร็วๆนี้แน่นอนครับภายในปีนี้แน่นอนครับผม
ๆพี่บอยครับ
อ่ะพี่บอยถามเรื่องท้องฟ้า
กับเรื่องราวที่
ครับผม
ท้องฟ้าสีเขียวหรือสีฟ้า
เราไปคอมเมนต์แซวอะไรอย่างเงี้ยเป็นการสอนภาษาไทยแบบ
อ่า
เออพี่บอยงงไหมทำไมอยู่ดีมันบานปลายได้ขนาดนั้น
เพราะความจริงผมก็ว่าเอาพูดกันจริงๆแล้วก็ทุกคนที่ คอมเมนต์เข้ามาเนาะผมว่ามันก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะออกความเห็นแหละนะครับมีความมีสิทธิ์ที่จะแบบคอมเมนต์เอ่อวิจารณ์ออกความเห็นหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าในมุมผมผมก็รู้สึกว่าการออกคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามันอยู่ในความพอดีก็ดีที่สุดใช่ไหมฮะก็ความจริงก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับคอมเมนต์ที่ เอ่อบอกผมเข้ามาด้วยความหวังดีนะครับผมก็อันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับผมขอบคุณที่แบบว่ามีการเตือนเข้ามาบอกการดีๆอะไรเงี้ยดีเลยเยี่ยมเลยครับขอบคุณมากๆครับก็แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ส่วนตรงคอมเมนต์ที่บางทีมันเกินพอดีไปอะผมว่าก็
แสดงพี่บอยได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆเหล่านั้น
ก็เห็นเพราะว่า ก็มีมีคนถามมีอะไรอย่างงี้ครับใช่
มันมันนอยไหมเราแบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
เราไม่
จริงด้วยส่วนตัวคิดไหมว่าทำไมมันถึง
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอยู่แล้วครับผมก็อย่างที่บอกไปก็ขอบคุณจริงๆอันนี้พูดจริงๆขอบคุณจากใจจริงสำหรับคอมเมนต์ที่แบบ
อืม
บอกกันด้วยด้วยความหวังดีใช่
เข้ามาบอกเข้ามาเตือนเออ
แต่ว่าอันที่มันเกินไปอะ
ๆก็ไอ้อันที่มัน
จัดการยังไงอะพี่
บางอันที่มันเกินพอดีอะ ก็ คืออย่างที่ผมทุกวันเนี้ยการอยู่กับโลกโซเชียลอะครับเวลาเราอ่านอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบดูอันที่มันมีความเหมาะสมพอเหมาะพอดีอะไรที่มันเกินพอดีผมว่ามันก็มีตัวอย่างมาให้เห็นกันเยอะแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องไปเสียเวลงเสียเวลาอะไรกันผมว่าผมว่าบางทีเราก็ต้องเลือกที่จะปล่อยผ่านอะไรตรงนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไม่แต่สิ่งที่เธอทำเจตนาก็คือเราชื่นชอบ
ผมก็เป็นผมก็เป็นคนคน
เราเออ
แฟนบอย
หนึ่งที่
fanboy คนหนึ่ง
แฟนบอยคนหนึ่ง
เราแบบชื่นชอบศิลปินคนหนึ่งครับแต่ว่า
เออ
ก็ก็อย่างที่บอกไปเราเราคอมเมนต์ไปเราไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่ะอ่ะในไงพูดในฐานะแฟนบอยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ครับ
กับการที่เราไปเม้นเกือบทุกโพสต์เลย
เกือบทุกโพสต์ของพี่จองกับ
อ๋อเขาก็
กับก็เลน
คือก่อนหน้าเนี้ยผมก็เห็นเป็นคลิปสั้นๆมาแล้วเพราะว่าก็เริ่มมีคนตัดคลิปมาใช่ไหมทั้งในไอจีบ้าง
อ่า
TikTok บ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นคลิปสั้นๆก็เออดูรู้สึกว่าเขาน่ารักดีคือน่ารักตรงที่ว่าเขาเป็นคนต่างชาติแต่ว่าเขา แบบพย พยายามไม่ใช่พยายามอะเขาก็พูดไทยตลอดทั้งคลิปเลยหมายถึงว่าความจริงแล้ว คิดว่าเออถ้าเกิดว่าเขาอาจจะมีเผลอหลุดสื่อสารภาษาเกาหลีกันบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่แบบเขา เขาพยายามจะพูดไทยทั้งก็เลยรู้สึกว่าเออน่ารักดีมีความจริงใจมีความธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เรา
น่ารักดีก็เลยไปดูคลิปตัวยาวก็อ้าวกลายเป็นว่าดูยาวเลย
เออก็เลยติดเลย
ก็ก็ชอบชอบชอบ
มันใจฟูแค่ไหนเราไปแก๊งใจฟูเราฟูแค่ไหน
ก็น่ารักดีครับคือคือ ผมผมผมรู้สึกว่าคอนเทนต์ของของพี่ๆเขาอะก็คือมีความน่ารักตรงที่ว่าหนึ่งมีความธรรมชาติสองคือเขา เอ่ออันนี้ผมว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละทุกๆที่ที่เขาไปอะเขาไปแบบเหมือนไม่ไม่ได้ไปตาม guideline ว่า
อ่า
จังหวัดนี้ไอ้นี่ดีไอ้นี่ดังนะเขาไปแบบแบบลง local จริงๆเลยแบบ
คือไปเพราะอยากไป
เออไปเพราะว่าเขาไปรู้มาว่าตรงนี้มันมีอะไรหรือบางทีเขาก็แบบไปแบบสุ่มๆไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออจริงๆพอเราเป็นแฟนบอยเรามีอยากไปตามรอยไหม
ก็ แต่เออความจริงแล้วที่ที่เขาไปผมก็เคยไปบ้างแล้วก็รู้สึกว่าเออเออก็ดีนะก็ดีนะอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นดีกับดีกับเออคนดูดีกับ ชาวไทยด้วยนะกับเรื่องกระตุ้นการท่องเที่ยวอะไรอีกใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าก็เป็นคอนเทนต์ที่แบบน่ารักดีครับ
เออ คิดไหมว่าตัวเองบางวันจะต้องมาเป็นแฟนบอยเขาขนาดนี้
ถ้าตามแบบ
ความจริงแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบดูคอนทงคอนเทนต์อะไรอยู่แล้วนะครับผมก็มีแบบเออช่องนู้นช่องนี้ศิลปินคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าแล้วพอเราดูแล้วเราชื่นชอบใครเราก็
เออ
ก็เป็นคนที่แบบ อยากแชร์หรือบางทีเราก็แชร์ลง story ว่าเออมันน่าลงน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
พี่บอยอยากมีโอกาสร่วมงานกับทางพี่จองกับพี่คาแรน
โอ้โหคงแบบไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดไปถึงขั้นนั้นครับเราก็เป็นแค่เหมือนกับอะไรในฐานะเป็นผู้ชื่นชอบเป็นศิลปินอะไรเอ้ยเป็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แต่ถ้ามีโอกาสก็ยินดี
อ๋อถ้าเกิดเขาติดต่อมา <laughs> เขาคงไม่ติดต่อมาหรอกครับ
เออเออ
ใช่
ขอย้อนถามหน่อยแล้วพี่บอยเคยแบบเจอเรื่องคอมเมนต์อะไรที่มันแย่ๆแบบเนี้ยพี่บอยเคยคิดก่อนหน้านั้นที่จะบอกว่าจะจัดการแต่ไม่ใช่เรื่องนี้หรอกและอันเนี้ยยังมีความรู้สึกนั้นอยู่ไหม
ได้ ไม่ได้ถึงขั้นนั้นหรอกแต่คือบางทีเราก็แค่อยากจะบอกว่าแบบบางบางคอมเมนต์มันมันมันเกินพอดีอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบอย่างคอมเมนต์ที่บอกว่าอ่ะเกาะกระแสอ่ะ
เออ
อย่างเงี้ยอ่ะบอกว่าผมไปเม้นเพราะว่าอยากเกาะกระแสอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากจะถามกลับไปเฉยๆว่าผมไปเม้นแล้วผมมีงานมากขึ้นหรือเปล่า อ่ะผมไปเม้นแล้วผมมีกระแสมากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่ผมก็ยังทำงานเหมือนเดิมทุกวันเท่าเดิมไม่ได้มีงานมากขึ้นไม่ได้งานน้อยลงไม่ได้กระแสมากขึ้นไม่ได้กระแสน้อยลงผมก็เม้นเพราะว่าผมชื่นชอบเฉยๆเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องการเกาะกระแสมันก็ไม่ใช่อะไร แต่ก็คือผมก็เป็นคนที่เลือกที่จะแบบไม่โต้ตอบ
อ่า
ซะมากกว่าอะไรเงี้ยถ้าไม่ไม่จำเป็นอะไรเงี้ย
แล้วหลังจากนั้นมันจะทำให้เราแบบระมัดระวังในการอะไรเม้นอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนก็อย่างที่ผมบอกอ่ะคือคอมเมนต์ที่แบบบอกผมมาด้วยความหวังดีผมขอบคุณแล้วก็คืออะไรที่ เราอาจจะคิดน้อยไปเราก็ต้องระวังมากขึ้นแค่นั้นเอง
แล้วจริงๆบอยกลัวสูญเสียความเป็นตัวเองไหมอ่ะเพราะปกติเราเป็นคนที่
เออ
friendly แบบว่าไม่ได้
อารมณ์ดีแบบคุยเล่นขำๆเออ
ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ดราม่าทุกอย่างรู้สึกว่าเราอยากเม้นเพื่อสร้าง รอยยิ้มแต่บางคน
อ๋อคนทำงานตรงนี้ก็ต้องมีอะไรที่มัน
โดนแบบนี้เหรอ
มีข้อจำกัดมากกว่าปกติอยู่แล้วครับเราก็ต้องรับมันให้ได้แค่นั้นเองก็จะทำอะไรก็ต้องระวังมากกว่าปกติแค่นั้นเอง
แฟนให้กำลังใจบ้างยังไงบ้างครับแฟน
อะไรนะ
เขาเริ่มแฟนแล้วหรอเขาเริ่มแฟนแล้วหรอ
เฟย์
<laughs> ความจริงแล้วก็ก็ไม่ได้เฟเฟเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาเขาก็เข้าใจเจตนาเราแหละอืมใช่
เป็นห่วงขนาดไหนไหมครับ
เป็นห่วงไม่ได้คือตัวผมเองผมก็ไม่ได้ว่านอยอะไรขนาดนั้นนะคือผมก็อยู่ตรงนี้มานานครับผมเข้าใจวัฏจักรของตรงนี้ดีเข้าใจว่าเออคอมเมนต์มันก็มีทั้งคอมเมนต์ที่เข้าใจและไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยถ้าเข้าใจในในแง่ดีๆขอบคุณแต่ถ้าเข้าใจในแง่ที่เกินพอดีอันนั้นก็ปล่อยผ่านแค่นั้นเอง
อ๋อไม่ซีเรียสเนาะกับเรื่องนี้ก็ขอให้มันปล่อยผ่านไปเนาะ
อืมใช่ครับผมครับ
โอเคครับ
โอเค
ขอบคุณคร
ขัอบคุณค่ะ
บ